พี่น้องพี่น้องครับ มาเบิ่งเห็ดปวกครับผมพี่น้องพี่หัวดินควักพี่น้องเนี่ยควักพี่น้องเนี่ย <laughs>
เป็นสัญญาณที่ดีครับ
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกปวกเขารอออกแล้วครับ
นี่มันยังสิออกหลาย
ป้าพี่น้อง กำลังเป็นเสียนเลยครับ
โอ้เป็นเสียเลย
ตรงนี้ตรงนี้พี่น้อง
ไปเบิ่งหมองเขาเอาเนี่ย
เมืองครับผม
โอ้ย แม่ดินเหยียบปีเลยเป็ดพี่น้อง
ป้า มองเขาเอาสิออกอยู่นี่เนี่ยไอ้
ออกออกไปเบิ่งเลย
มึงมึงมึงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง คนนะครับ ดอกแบบใหญ่แบบงามเลยครับ โอ้ยเบิ่งเลยครับโอ้พี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับแล้วก็พี่หัวดินที่อีสานครับ แล้วก็น้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพอลอครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลเด้อครับที่ให้กำลังใจครับบ่าวบอยแล้วก็พี่หัวดินแล้วก็น้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพอลอนะครับ ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงครับผมพี่น้องครับ ก็เป็นเสาร์ของวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมนะครับสิ้นเดือนแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้มาเลาะเบิงเห็ดครับผมข้าโชคดีครับพี่น้องครับข้าพ่อเห็ดปวกเขาดอครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวจังไดก็มาลุ้นมาติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี้ด้วยครับสวัสดีครับ ป้าพี่น้อง เบิ่งนี่ครับผมแบบหลายเลยครับ เห็ดมันปูสีชมพูครับผม ผลนะครับอีกจุ่มหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้แบบหลายเลยครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำบ่าวบอยครับ เห็ดมันปูครับ มันปูสีชมพู ไปหมกครับผมพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับผมพี่น้องผมนะครับ มึงให้พี่โอ้พี่น้อง เอามีดปาดเอาขาเพิ่นไปพร้อมครับผมพี่น้องจังบ่ได้ปาดอีกยากครับ ผมนะครับ ครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ มาเอาไปหมกเด้อครับผมพี่น้อง มาเอาไปหมกไปผัดเด้อครับผมพี่น้องครับ โอ้ออกแบบดีเลยครับผมพี่น้อง อืม แซ่บๆครับผมพี่น้องครับ โอ้ขาแบบนี้ครับผมพี่น้อง ครับ เพิ่นล้างง่ายอยู่ครับผมพี่น้องฝนบ่ตกใส่เพิ่นครับ ครับพี่น้องมาเอาเห็ด ไปหมกครับมื้อนี้ครับ พอนะครับผม ดอกงามครับพี่น้อง กำลังออกแบบหลายเลยครับ ปาดไปพร้อมครับผมพี่น้องเวลาเราเอาไปล้างมันจังบ่ได้ปาดอีกครับ ปาดขามันเป็นน้ำครับผม ครับ อากาศคือฝนที่ตกนี่ครับผมพี่น้อง ครับ นะครับ โอ้ขานี่ครับผมพี่น้อง ยุ่มยุ่มเอารถครับผมพี่น้อง นะครับ พี่น้องผม กำลังออกแบบหลายเลยครับ ต้องเป็นเสียนก็มีพี่น้อง โอ้ขาแบบนี้นะครับ แข็งดัดปัด เห็นไหมปูเหลืองไงครับ ขาแบบแน่นๆเลยครับผม แบบสวยเลยครับพี่น้องผมนะครับ ตรงนี้พี่น้อง แบบงามเลยครับ โอ้ ครับ ครับผม พี่น้องเบิ่งเลยครับ แบบสวยเลยครับมันปูใหญ่ครับ แบบสวยเลยพี่น้องคุณนะครับ เบิ่งพี่น้องผม ดอกแบบงามเลยครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่แบบหนาเลยครับผม พี่น้องผม ปื๊ดขานี่พี่น้อง โอ้ย ป่าโชคดีโชคดีครับผม เบิ่งเนี่ยพี่น้อง จังแม่นงามครับ งามแท้ๆเลยนะครับ ดอกแบบสวยงามนะครับฝนกระตกแล้วครับผมพี่น้อง เขาดงปุ๊บฝนกระตกปั๊บโหลดพี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เกิดใหม่ครับงามๆนะครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดผึ่งไข่ดอกนี้ครับผมพี่น้องครับครับเห็ดผึ่งไข่หลอกดอกเพิ่นรสชาติเพิ่นสีหวานนะครับ หวานกรุบกรุบ ดอกนุ่มๆเลยครับผมพุ่นนะครับ เสียงฝนด้วยครับผมพี่น้องฝนตกแล้วครับ เพิ่งครับผมพี่น้อง งามๆครับผม เบิ่งครับผมพี่น้องครับ เบาบ่อยยางมาว่ามันเห็ดปวกครับผมพี่น้อง <laughs> เห็นเป็นหัวดำๆครับผมพี่น้องนี่ครับ เห็นเป็นหัวดำๆนึกว่าเป็นเห็ดปวกครับผม ยางมาเมื่อเบิ่งไกลๆบ่แม่นจอยครับผมพี่น้องโอ้เสียดายครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับผม เห็นมันปูครับ ดอกสวย เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เห็ดบาบอยพี่น้องพี่น้องครับ
ครับ
มาเบิ่งเห็ดปวกครับผมพี่น้องพี่หัวดินควักพี่น้องเนี่ยควักพี่น้องเนี่ย <laughs>
เป็นสัญญาณที่ดีครับ
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกปวกเขารอออกแล้วครับ ป้าพี่น้อง กำลังเป็นเสียนเลยครับ
โอ้เป็นเสียง
ตรงนี้ตรงนี้พี่น้อง
คือเบิ่งหมองเขาเอาเนี่ย
เมืองครับผม
เฮ้ย บ่าวดินเหยียบปีเลยเป็ดพี่น้อง
ป้า มองเขาเอาสิออกอยู่นี่เนี่ยไอ้
ออกออกต้องไปเบิ่งนี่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 
มึงมึงมึงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นี่
คนนะครับ ดอกแบบใหญ่แบบงามเลยครับ โอ้ยเบิ่งเลยครับโอ้พี่น้อง
ที่ออกตกก็ค่อยๆกลับไปหาเห็ดปวกกำลังจูม
กำลังจุ่มพี่หัวดินกำลังจุ่มงามๆเลยครับ คนนะพี่น้อง เก็บเลยไหม
เดี๋ยวพ่อ พี่น้องครับ เบาดินมาขอเห็ดปวกขอดอพี่น้องผมมึงเนี่ย
เออ ก็บอกงูใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง
พุ่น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 
ทั้งหมดออกอยู่ครับ
เคลียร์ใบตองออกก่อนเบาดินเอ้ยเบาบ่อย
โอ้แบบหลาย โอ้ยพี่น้อง
แม่นแม่น
เบิ่งเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ
อืม
เบิ่ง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 ครับผมพี่น้อง
เอ้ยเบาบ่อยมึงเนี่ย กำลังปู
จะละบ่เห็น
นี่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 
<laughs> คุณครับผมโอ้
มึงพี่น้อง
พี่น้อง
มึงปวกขอดอเริ่มออกแล้วพี่น้อง
เบิ่งเลยครับคุณนะครับผมพี่น้อง
ไม่เหยียบด้วยเบาบ่อยด้วย
คุณนะครับ
อยู่ฟังผลก็มี
เบิ่งเลยพี่น้องปวกข้าวดอเห็ดปวกข้าวดอจ้า
กี่ดอกครับพี่น้องเก็บกัน
ครับผม
เก็บเก็บครับ
เอาดิงัดมันจะเก็บเอง เหมือนกับผม น้อง เหมือนครับปวกกระดอครับ
มืออื่นมาดิน
ดอกงามๆครับ เดี๋ยวเบื้องตรงนั้นครับผม เบื้องครับผมพี่น้อง
กำลังเป็นเสียง
ดอกกำลังออกครับ นานพี่น้อง
หางามๆเนาะบ่าวบ่อย
พี่น้องดินนี่ดอกนี้ มีป่ะพี่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันดีครับ ครับผมพี่น้อง งัดพี่น้องดินงัด
ที่บอกขอดอพี่น้องมาเนี่ย
นะครับ
พี่น้อง มันกำลังโผล่เป็นอันนั้น
กำลังเป็นเสียนครับพี่น้อง ขันว่าเอากระจักจังเลย
นะครับ
นะครับ อ่ะนี่ดิ เบิ่งครับผมพี่น้องดอกแบบงามเลยครับ
ดอกงามเนาะบ่าวบ่อย โอ้หมองเกิดก็มี
ดอกงามงามอยู่ เดี๋ยวประกาศได้บ่ต้อง
ท้องไว้ท้องไว้ไว้เพิ่นเกิดอีก
ครับผมพี่น้อง ดอกงามเลยครับบางเนี่ย โอ้
ครับผม
พี่น้อง
ต้องเป็นเสียงพี่น้องผม
พี่น้องดิ ครับผม ครับผมพี่น้อง สองดอกนึงครับ พี่น้องดิ จัดการเลย
ต้องค่อยๆเปิดได้พี่น้องกระแสเพิ่นบ่เห็นครับ
เพิ่งออกครับพี่น้อง
พี่น้องบ่เห็น บางถุงมือ
พี่น้องดินจิ้มจิ้ม จิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มพี่น้องปะครับ
พี่น้องครับ
เบิ่งนี่พี่น้อง ครับ
ลูกกระโดดออกพี่น้องผม ดอกงามด้วยครับ เอาเบอร์กระตาม
เบิ่งครับผม
มาอยู่ สังหรณ์ว่าเพิ่นสิออกพี่น้อง โอ้ย เอาแต่ขาดอกหลุด
มองได้เพิ่นสมบูรณ์ดอกเพิ่นบักใหญ่นึงเด้ครับผมพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆครับ บ่าวบอยสิออกเมื่อแล้วเด้อครับผมบัดนี้ น้องเมฆโทรมาบอกว่าพอเมื่อยแห้งมาซั่นครับก็สิได้เอาไปโรงพยาบาลอีกแล้วครับผม เมื่อเช้านี้ก็เอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินได้น้อยเดียวนึงครับ เอาเพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยว่าซั่นครับ น้องเมฆก็เลยบ่ได้มานำครับมื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดก็ได้พอได้กินอยู่ครับผมพี่น้องก็สิพากันฟ้าวออกเมื่อนะครับสิพาพ่อไปโรงพยาบาลครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ่งตองครับ ตองดอกงามครับ ว้าวพี่น้องเห็ดเผิ่งไข่ดอกบักใหญ่หนึ่งครับผม โอ้ยพี่น้องดิน ปาด
อีพอเอิ้นว่าให้มาเรื่อยๆ
ได้ ได้พ่อแกงเลยครับผมพี่น้องครับ นะครับดอกเดียวครับผม ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้บ้าบอยกับสิขอสรุปไว้สำนีสักก่อนเด้อครับผมเอ่อกระตาเอามาร่วมกันกับพี่หัวดินนะครับ นี่ครับ กสิบ่เต็มที่ปานใดเด้อครับผมพี่น้องครับเพราะว่าพอเพิ่นเมื่อย น้องเมฆโทรเขามาบอกว่าพอเมื่อยเพิ่นสิส่งโรงพยาบาลนะครับก็เลยสิพากันออกเมื่อครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ถามไทยถึงอาการของคุณพ่อนะครับ อวยพรให้พ่อหายนะครับผมกับมื้อนี้ก็เพิ่นก็เมื่อยอีกแล้วครับผมพี่น้องก็สิได้ออกเมื่อแล้วครับ นะครับผลงานก็มีประมาณนี้ครับผมคลิปนี้บ่เต็มที่ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานคือเก่าเด้อครับผมครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสิฝากไป เบิ่งพอกันเด้อครับผมพี่น้องครับเพราะว่า ด่วนอีหลีครับผมพี่น้องจังไดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจลูกหลานครับจะฝากถิ่มฟ้าป่ากันเด้อครับถ้าเกิดว่าห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปนะครับผมกะจังไดก็คอยลุ้นคอยติดตามให้กำลังใจลูกหลานต่อไปเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ